หยุดสามนิสัยนี้ถ้าคุณอยากรวย ข้อหนึ่ง หยุดรอให้คนอื่นมาป้อนสูตรสำเร็จให้คุณ ในโลกนี้ไม่มีสูตรสำเร็จตายตัว ทุกคนทำธุรกิจย่อมรู้ดีว่า แต่ละธุรกิจมันมีข้อดีและข้อเสียอย่างไร นะคะ ข้อสอง หยุดโทษสิ่งรอบข้าง ให้กลับมามองที่ตัวเองก่อนครับ คุณเริ่มขวนขวายหาความรู้หรือยัง คุณต้องทำให้ตัวเองกระหายความรู้ให้ได้ และคุณต้องทำมันอย่างจริงจังและสม่ำเสมอ นะครับ ข้อสามครับ หยุดหาข้ออ้างในความสามารถของตัวเอง คุณรู้ไหมครับ ในสมัยนี้พัฒนาความสามารถของตัวเองได้ ซึ่งดูจาก TikTok ว าย ที Google เป็นต้นนะครับ อย่ารู้เรื่องอะไร คุณเสิร์ชได้เลย คุณว่า ถูกต้องไหมครับ